สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว ญี่ปุ่นค่ะ เขาเรียกโตชินนะคะ โตชินค่ะ มันเป็น ศูนย์การค้าร้านอาหารของญี่ปุ่นค่ะ ที่บางแสนนะคะ เราก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขามีอะไรกันบ้าง เมื่อกี้เราไปทานอาหารญี่ปุ่นมาแล้วนะคะ อร่อยค่ะ อันนี้ก็ขายแต่อาหารญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็น เจ อาร์ ค่ะ เขาจะเป็นขายพวกเอ่อ อะไรนะปลาแซลมอน วาซาบิ นี่ก็จะเป็น มีหอยด้วยนะคะ หอย หอยนางรมตัวใหญ่ วันนี้เขาจะมีการถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ ว่ามีอะไรน่าทาน อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่านะคะ เกี๊ยวทอด อันนี้ไอศครีม อันนี้บาร์บีคิวค่ะ อันนี้จะเป็นซาลาบี้ นี่หอยนางรมค่ะ ตัวละร้อยยี่สิบ อันนี้ก็จะแนวร้านวาซาบิ ชูชิ ซาซาบิ ซาซามิ สถานีรถไฟญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจ ไปเลยนะ ขึ้นเลยนะ ขึ้นแล้วนะ เรามาเที่ยวญี่ปุ่นกันแล้วนะคะ อันนี้ขนมขนมปังไอศครีมชาไทยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นทางเข้า นี่สถานีต่อไป
เฮ้ย นี่ไง
อันนี้ทาง
คุณพี่คุณพี่ไปไหน
อันนี้ไม่ใช่ทางเข้าเหรอคะ
เดิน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 อย่างเดิน
นี่ร้านขนมปังชา
เออสั่งขนม นี่ไงสั่งขนม
ไอศครีมใช่ไหมคะ
มันมันมีกาแฟมีชามีกาแฟ
เราเราเอาขนมปัง
จ้าไม่ไม่แชร์ด้วยนะ
น้องซีแชร์อะไรกับเจ๊ได้
ยูสุโซดา
อ่ะโอเค
ยูสุโซดาแก้วค่ะ แชร์เขาจบกันไปถึงไหนแล้ว เอาไปถ่ายรูปแล้ว
ไปละ เดี๋ยวเราจะกินยูสุโซดากัน นี่คือสถานีรถไฟญี่ปุ่น มีคนรออยู่ข้างล่างค่ะ <laughs> หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง นี่เก้าอี้รอสำหรับรถไฟฟ้าญี่ปุ่นนะคะ มันรู้สึกว่ามันจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ เจ อาร์ ค่ะ รถไฟฟ้าญี่ปุ่น ไปค่ะขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ เดี๋ยวเราค่อยออกมาถ่ายรูป ไป เข้าไปแล้ว
นี่ไงของเราอยู่นี่
<laughs> วิเย็นเจี๊ยบเลย
นี่ ได้ได้ค่ะ มีเสียงรถขยับด้วยได้ยินป่ะ
<laughs>
次は五反田、五反田、お出口は右側です。東急池上線、都営地下鉄浅草線はお乗り換えです。The next station is Gotanda. The doors on the right side will
โกตังดะ
Please change it for the Tokyu Ikegami line and the Asakusa Subway line.
เขาลงไปหาปลานะ
ค่ะ เราก็มาแนะนำร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ แนะนำว่าอร่อยมากกุ้งเทมปุระอร่อย ข้าวแกงกะหรี่ก็อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเราไปตั้งแต่ตรงนู้นเลย
ไปเลยค่ะ
มีมีคนโทรมาหรือว่าเสียงเพลงมันดัง
ข้าวแกงกะหรี่อร่อยมากค่ะ
เอาล่ะเราจะเริ่มจากตรง
ตรงตรงตรงนู้นจะมีถ่ายทำเราไปทางนู้น
อ๋อเขามีถ่ายทำอยู่ใช่ไหมอ่ะ
เราไปดูไม่ได้เหรอเขาถ่ายทางเลือกอะไรอ่ะ
ถ้าไปได้ฝั่งนู้นเมื่อกี้เขาคง
เต้าหู้เหรอคะเต้าหู้เต้าหู้แข็งญี่ปุ่น
นี่ นี่ขนาดไม่ชม
เต้าเต้าเต้าหู้ แข็งเหรอไม่เต้าหู้นิ่มเหรอ
จริงๆต้องใช้เต้าหู้นิ่มจะอร่อยแต่ของเขาเป็นเต้าหู้แข็งแต่เป็นเต้าหู้ของญี่ปุ่น
นะเต้าหู้เต้าหู้นิ่ม
อร่อยลูก
เต้าหู้นิ่มซอส
เป็นผม
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยกินเลย
เค็มๆอร่อย
เนี่ยกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตัวเองอยาก
เอากินเลยกินเลยค่ะนี่ข้าวแกงกะหรี่อะไรคะ
ไม่ดูเลย ไม่ไป ปลา ทรายเทมปุระ
ปลาทราย
อ๋อข้าวแกงกะหรี่ปลาทราย
ปลาทรายอร่อย
อันนี้เป็นแกงกะหรี่
เทมปุระ
เอ็นดีนะ อันนี้ดีอันนี้ดี
อันนี้อูด้งกุ้ง
แล้วเขากิน
<laughs> หิวละหิว
ไม่ใช่หิวนะ
อร่อยใช่ไหมอูด้งกุ้ง
มาแล้วสลัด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  เอามันขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ เต็มโต๊ะแล้วครับ
สลัดผักไอ้
นี่ต่อด้วยเมนู
น้ำซอสมันก็น่ากินนะเนี่ย
เอ่อเมนูนี่อย่างอ่ะ
อูอูด้ง
อูด้งเทมปุระ
อูด้ง
อูด้งกุ้งเทมปุระ
อูด้งเป็นดูแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
อร่อยมากเลยนะแกงกะหรี่เนี่ยอร่อย
ครบละ เราก็
นะถ้าเพื่อนๆมา ที่แถวบางแสนนี่เขาเรียกว่าโอชินเหรอ
โตชินบางแสน
โตชิน
โตชินบางแสน
ไปถอดแว่นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เจ๊จะรู้ได้ไหมล่ะเจ๊นั่งฉันก็เห็นเจ๊ถอดตั้งแต่แรกแล้ว
ครบยังครบยัง
ครบแล้วหมดแล้วจ้ะ
ครบแล้ว กุ้งเทมปุระ เขาจองสาหร่าย
อันนี้ก็
เอาเลยตามสบาย
เป็น
เพื่อที่
เป็นกุ้งทอด